อ้าวพริกนี่ มามามา นี่เธอได้ตามข่าวมินนี่ไหมอ่ะ
อ๋อ เห็นอยู่ แต่ว่าไปเมื่อก่อนฉันเคยติดตามเป็น FC ด้วยนะ แต่หลังๆฉันไม่ได้ติดตามเท่าไหร่แล้วอะ
ฉันก็เหมือนกัน ตั้งแต่ตอนที่มีดราม่าเรื่องผู้ชายตอนนั้นน่ะ ล่าสุดที่มีคนโพสต์รูปหลุดแล้วก็อะไรไม่รู้ตามมาเต็มหมดเลยอ่ะ
อืม เห็นแล้วเห็นแล้ว ก็เรื่องธรรมดาแหละนะ เออเออ มันมีคนทำคลิปล้อเลียนด้วย ดูสิยังขำ
ไหนไหนไหนแท็กมาหน่อยสิ
ฮะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันว่าจะโพสต์ลงไปด้วยอ่ะ ตอนเช้านั่งทำภาพอยู่ไปไลค์ด้วยนะ
นี่พวกเธอทำไมถึงคิดอย่างนั้นกันล่ะ ไม่คิดบ้างเหรอว่าภาพแบบนี้อาจจะเป็นการใส่ร้ายอะไรพวกนี้ก็ได้นะ หมายความว่ายังไงอ่ะ อาจจะมีคนไม่ชอบมินนี่เลยทำแบบนั้น เราก็ยังไม่รู้เลยว่าภาพพวกนั้นจริงไม่จริง อีกอย่างที่คอมเมนต์แล้วก็ตัดต่อคลิปล้อกันอยู่เนี่ย มันคือการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ชัดๆโอ้ไม่มีใครสนใจหรอก จะล้อไม่ล้อคนก็สนแค่ว่ามันสนุกหรือเปล่าก็แค่นั้นเอง เราไม่เห็นจะต้องจริงจังขนาดนั้นปะ ใช่นะ ใช่ฉันเห็นด้วย จริงๆ แล้วถ้าดูดีๆ ภาพพวกนี้เหมือนจะแค่ผิดที่ผิดทางมากกว่า ฉันลองวิเคราะห์ภาพดูเหมือนจะเป็นแค่มุมกล้องล้วนๆ แต่ว่าเหมือนประเด็นไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้น ถามตรงๆนะ พวกคุณได้ประโยชน์อะไรบ้าง นอกจากแค่ความสนุกและสะใจ ทับถมคนอื่นแบบนี้ พอเห็นโอกาสเขาหน่อยก็ทำกับเขาเหมือนเขาไม่มีจิตใจ หยุดสักทีเถอะ พอได้แล้ว
ผมเห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานของคุณนะ ที่ไม่ตัดสินอะไรก่อน มินนี่ต้องทำงานหนัก พอมาถึงชั่วโมงว่ายน้ำก็อาจต้องใช้แรงเยอะ มินนี่คงวูบ ภาพมันก็ถูกถ่ายให้เกิดมุมกล้องมาแบบนั้น แล้วคนในโซเชียลที่ไปแกล้งเขาเนี่ย ตัวการเลยการบูลลี่แบบเนี้ย เฮ้ยถ้ามินนี่อ่านขอให้มินนี่ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะครับ